เฝ้ามองท้องนากว้างใหญ่ เปลี่ยวใจเหลือทน หลงคอยหน้ามนมองมนนานมา โศกเหลือเมื่อมองท้อง <laughs> สวัสดีกันตอนเช้าครับพี่น้อง เช้านี้อารมณ์ดีนะครับ พ่อพี่พ่อน้อง ตะเว็นยังบ่ทันขึ้นนะครับ อยู่กับสวนผักคือเก่า แต่ว่ามื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งการ มาเบิ่งปุ๋ยเฮาที่เฮาหมักไว้นะครับพี่น้อง ปุ๋ยหมักมูลไก่นะครับ <coughs> มื้อนี้ได้เครื่องมือตัวนี้มานำนะครับ เป็นเครื่องมือวัดอุณหภูมิความร้อนของกองปุ๋ยนะครับ ว่าการที่เฮาหมักปุ๋ยไปนี้นะครับ เกิดความร้อนบ่ ถ้าเกิดความร้อนนั่นก็แสดงถึงว่าจุลินทรีย์เริ่มทำงานแล้วนะครับ หรือกำลังทำงานกันพอดีนะครับ ร้อนหลายทำงานหลาย ร้อนน้อยทำงานน้อย บ่ร้อนบ่ทำงานเลย <laughs> มีอยู่บ่ บ่ทำงานเลย มีครับ เมื่อย่อยเต็มได้สลายได้ที่แล้วก็ ความร้อนลดลงแล้วก็เฮาก็สามารถเอาไปใช้ได้ เดี๋ยวพาพี่น้องวัดเบิ่งนะครับ วัดเบิ่งความร้อนในกองปุ๋ย มันจะขึ้นบ่นะครับ อ้าว ให้พี่น้องสังเกตได้นะครับ เข็มตกเลยนี่นะครับ เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งชัดๆ นะครับ ครับพี่น้อง ว่ากันที่มุมนี้เลยเนาะ เดี๋ยวพี่น้องถ้าเบิ่งการเคลื่อนที่ของเข็ม เดี๋ยวชาวทุ่งจะแทงตัวนี้ลงไปในกองปุ๋ยนะครับ แล้วก็มาเบิ่งความเคลื่อนไหวนำกัน ใช่ล่ะ พี่น้องเบิ่งนะครับ เข็มขึ้นบ่ ขยับขึ้นแล้วพี่น้องนะ กำลังขยับขึ้นเลยนะครับ มืออาจจะบ่นิ่งจักหน่อย ตื่นนอนใหม่ <laughs> นะครับ นะครับ เข็มกำลังขึ้นนะครับ พี่น้อง นะครับ แสดงว่าในกองปุ๋ยเฮาฮ้อนแล้วว่าเถาะ จุลินทรีย์ทำงานแล้วนะครับ แต่อาจจะบ่ทันฮ้อนแฮงปานใด เนื่องจากว่าเพิ่งจะได้ 2 มื้อนะครับ พี่น้อง เพิ่งจะได้ 2 วันนะครับ ฮ้อนหลายปานใดล่ะนะครับ อยู่ในกองปุ๋ยนี่ประมาณ 45 องศานะครับ พี่น้อง 45 องศาเลยนะครับนี่ ตามตัวเลขที่เห็นเนาะนะครับ ถ้ามันโดนไปโดนไปก็อาจจะฮอด 50 60 องศาได้นะครับ พี่น้องนะครับ นี่ช่วงแรกๆ นี่อาจจะ 45 องศาซะก่อนเนาะ นะครับ เมื่อถอดออกมานะครับ เข็มมันก็จะตกวูบลงคือเก่า พี่น้องสังเกตเห็นเข็มนะครับ เข็มค่อยๆ ลดลง ลดลง ครับ แสดงว่ากองปุ๋ยเฮามีอุณหภูมิเพิ่มขึ้นเนาะพี่น้องเนาะนะครับ เป็นตัววัด เดี๋ยวชาวทุ่งจะเพิ่มน้ำอีกจักหน่อยนะครับ เนื่องจากว่ามื้อนั้นนะครับ หดน้ำไปนะครับ เนื่องจากว่ากองปุ๋ยเฮากองกับขี้ดิน กองกับพื้นดินเลยนะครับ เมื่อหดน้ำไป ส่วนหนึ่งอาจจะซึมลงในดิน เฮ็ดให้กองปุ๋ยเฮาแห้งนะครับ ที่จริงมันจะต้องมีวัสดุรองพื้นนะครับ แต่ชาวทุ่งบ่มี ว่ามันใส่ดินนี่ละนะ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือ ได้จุลินทรีย์ในดินขึ้นมาหากองปุ๋ยพร้อมนะครับ ข้อเสียก็คือน้ำซึมลงดิน <laughs> ต้องได้เพิ่มน้ำนะครับ น้ำที่จะใส่นะครับ พี่น้องครับ ชาวทุ่งจะใส่ไอ้นี่ ใส่นะครับ น้ำจุลินทรีย์ EM นะครับ พี่น้อง นี่ ลดไปเรื่อยๆ เนาะนะครับ เอาจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงกับเบิดแอดแลดนะครับ พอดอหนึ่งก็บ่มี ก็คงจะเหลือแต่ EM นะครับ อาจจะย่อยสลายบ่รวดเร็วทันใจจวดจ้าดคือจั่งกับพอดอหนึ่งปานใด แต่เฮาก็อาศัยจุลินทรีย์ที่มีอยู่ในมูลสัตว์นำนะครับ ซ่อยกันนะครับ อ่ะ เปิดเพื่อเติมน้ำเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ก็ต้องใส่ใจถึงขั้นนี้เด้อพี่น้อง จั่งจะได้ปุ๋ยที่มีคุณภาพ บ่แม่นหมักแล้วเซยแห้งจักแห้งจักเปียกจักจั่งใดไม่สน คอยถ้าตักไปใส่อย่างเดียวก็บ่แม่นเนาะ ต้องเบิ่ง ต้องเบิ่งกองปุ๋ยไปนำ เป็นการดูแลกองปุ๋ยหมักเขาว่านะครับพี่น้อง ต้องใส่ใจจักหน่อย อ่ะ เปิดออก เห็นว่าความชื้นบ่ปานใดเนาะพี่น้องเนาะ ต้องเพิ่มความชื้นอีกจักหน่อยนะครับ ต้องเพิ่มความชื้นอีกจักหน่อย แต่เปิดออกมาสิก็รู้สึกว่าฮ้อนวือขึ้นอยู่เด้อพี่น้องนะครับ รู้สึกว่าเป็นฮ้อนๆ ห่มๆ อยู่ อ่ะ ถ้าสังเกตดีๆ จะเห็นควันขึ้นพี่น้องนะครับ จะเห็นควันขึ้น เนี่ย จะเห็นควันขึ้นทุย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  เดี๋ยวนะ เอามาให้พี่น้องเบิ่งก่อนที่ควันมันสิเบิด <laughs> จะเห็นควันขึ้นเลยนะครับ อ่ะ แรกๆ จะเห็นควันขึ้นห้อยๆ เลยพี่น้องนี่ นี่ครับนี่ มีควันขึ้นนะครับ อายทุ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 ยออก แสดงว่าจุลินทรีย์เฮาทำงานได้ดีนะครับ เห็นควันขึ้นห้อยๆ เลยพี่น้องนะครับ เดี๋ยวจะเอาน้ำจุลินทรีย์ลดบัดนี้ อ่ะ เดี๋ยวไปผสมน้ำจุลินทรีย์จักหน่อย อ่ะ เป็นน้ำ EM นะครับ ใส่สีหลายๆ บัวรดน้ำบ่มีก็คงจะใช้มือวิดนะครับ บัวรดน้ำอยู่นำยายแก้วนะ นะครับ เสร็จเลยนะครับ เป็นการเพิ่มความชื้นนะครับ เพราะว่าความชื้นฮอดไสจุลินทรีย์ฮอดหั่นนะครับ จุลินทรีย์ไปนำความชื้นนะครับ ก็สามารถเป็นปุ๋ยพี่น้อง บ่แม่นของง่ายปานใดนะครับ แต่ก็ถ้าได้เป็นปุ๋ยแล้วก็ถือว่าคุ้มเนาะนะครับ สุดยอด เทรดลงไปเลยนะครับ นะครับ บ่ต้องย้านมันชื้นแฮงพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันลงดินนะครับ เฮาบ่ได้ปูผ้ายางนะครับ ส่วนหนึ่งก็อาจจะลงดินนะครับ อีกจักสองสามมื้อเฮาจั่งมาขวดเบิ่งอีกนะครับ อาจจะบ่ได้ขวดดุ เนื่องจากว่าเฮามีท่อระบายอากาศนะครับ นี่นะครับ นี่อยู่ในท่อนี่อุ่นหุ่มๆ เลยพี่น้องนะครับ นี่อยู่ในท่อนี่รู้สึกว่าจะอุ่นนะครับ เนื่องจากว่าความร้อนทางในระบายออกมาข้างนอกนั่นเอง ถ้าบ่มีท่อก็คงจะต้องได้กลับกองนะครับ คงต้องได้กลับกอง แต่นี่เฮามีท่อก็บ่ได้กลับนะครับ เว้นแต่เสียแต่ว่ามันระบายบ่ทัน เฮาอาจจะได้กลับนี่นะ รดด้วยน้ำ EM น้ำจุลินทรีย์นะครับพี่น้อง ซ่อยกันไปนะครับ ถ้ามีสังเคราะห์แสงก็สังเคราะห์แสงรดน้ำ มีจาวปลวกก็จาวปลวกรด มีหน่อกล้วยก็หน่อกล้วยรด ว่าง่ายคือเดี๋ยวนี้เลือกบ่ได้ มีจุลินทรีย์หยังม้วนใส่อย่างเดียวนะครับ มีจุลินทรีย์อะไร ใช้จุลินทรีย์นั้นนะครับ จากนั้นก็คลุมไว้คือเก่านะครับพี่น้อง คลุมไว้คือเก่านะครับ พลาสติกบ่ต้องเจาะเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เป็นแผ่นเลยนะครับ คลุมเพื่ออบเนาะ บ้านเฮาเอิ้นว่าอบ หมักนะครับ หมักไว้นะครับพี่น้อง คำว่าหมักนี่ต้องอยู่ในภาชนะที่มิดชิด แต่ว่าบ่แม่นมิดจนบักชนิดบ่นั่นเด้อ อันนั้นเอิ้นว่าหมกอันนั้น อ่ะ ทับปิดไว้จักหน่อย กันลมเปิด กันลมเปิด อ่ะ หม่องระบายอากาศก็เปิดไว้ บ่ต้องไปปิดนะครับ อ่ะ แค่นี้ก็โอเคนะครับ สำหรับกองปุ๋ย ผ้ายางเก่าอาจจะมีฮูจ่องป่องแจงแปงแน่นะครับ ก็บ่เป็นหยังเนาะ แต่จะถึงกับหลายนะครับ ถ้าหลายเดี๋ยวมันจะอากาศออก ความร้อนออก เสร็จสิ้นกระบวนการดูแลปุ๋ยหมักเฮา อีก 2-3 มื้อเฮาจะมาเบิ่งอีกเทื่อนึงนะครับพี่น้อง 2-3 มื้อมาเบิ่งมาตรวจสอบอีกเทื่อนึงนะครับ ถ้ามันแห้งก็รดน้ำ ถ้าบ่แห้งก็ปล่อยให้เขาทำงานไปเรื่อยๆนะครับ บ่ต้องไปเร่งไปรัด บ่ต้องไปย้านแต่มันบ่เป็นนะครับพี่น้อง ที่จริงการพรวนดูๆก็บ่ได้แม่นสิ่งดีนะครับ ผู้บางคนพรวนแทบทุกมื้อ พลิกแทบทุกมื้อก็บ่แม่นของดีพอปานใดนะครับ เพราะว่ามันจะไปกระตุ้นจุลินทรีย์นะครับ เฮ็ดให้สภาพแวดล้อมเปลี่ยนแปลงอย่างกะทันหัน เคยอบเคยเอาอยู่ดีๆ เย็นซวยเลยนะครับ จุลินทรีย์อาจจะชะงักได้ ต้องปล่อยเขาค่อยเป็นค่อยไป เว้นเสียแต่ว่าจะร้อนคักอีหลีนะครับ ความร้อนสูงจริงๆนะครับ เฮาจึงจะมีการพลิกการพรวนเป็นบางครั้งบางคราว ที่จริงกองปุ๋ยหมักกลับกองบ่เกิน 3-4 เที่ยวก็สามารถนำไปใช้ได้แล้วนะครับ ผู้บางคนปีนอยู่เบิดมื้อเบิดเว็น ว่างบ่ได้ปีนลูกเดียว <laughs> พลิกลูกเดียว อันนั้นก็บ่ดีนะครับพี่น้อง อ่ะ เรียบร้อยนะครับ เหตุที่อยากหมักปุ๋ย เหตุที่ชวนพี่ชวนน้องหมักปุ๋ย ก็เนื่องจากว่าเมื่อเอามาใส่แล้วนะครับ พืชผักเจริญเติบโตงอกงามนะครับ แปลงถ้าเรานี่ที่ปลูกมานี่นะครับ ล้วนแต่ใส่ปุ๋ยหมักทั้งนั้นนะครับ พี่น้องนะครับ จากมูลงัวมั่งละ จากมูลไก่มั่งละนะครับ นะครับ ฉะนั้นจะผู้ใดมีวัสดุอันใดเหลือใช้ทางการเกษตร ฟางข้าว เฟือง ใบไม้ เศษอาหาร ของเหลืออยู่เหลือกินนะครับ พี่น้อง จะเอามาหมักเป็นปุ๋ยไว้ถ้าใช้นะครับ เพื่อบำรุงดิน บำรุงพืชนะครับ ฟื้นฟูดินของเราให้มีชีวิต ฟื้นฟูดินให้มีสภาพที่จะพร้อมปลูกอยู่ตลอดเนาะนะครับ คลิปนี้คงพ้อพี่พ้อน้องเพียงแค่นี้ บัดนี้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับผม